ยังเหลืออีก สาม เปิดคิวแข่งวอลเลย์บอลหญิงไทยในปี สองพันยี่สิบสาม หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าชัย สาม นัดรวดคว้าแชมป์สนาม สอง ไปครองได้สำเร็จ สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยยังมีโปรแกรมเข้าร่วมการแข่งขันอีก สาม รายการตลอดปี สองพันยี่สิบสาม โดยเริ่มจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง แข่งขันวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หก กันยายน จังหวัดนครราชสีมา โดยจะจัดการแข่งขัน สอง สนามประกอบด้วยสนามกีฬาชาติชายฮอลและ เอ็ม ซี ซี ฮอลเดอร์มอนโคราช ต่อด้วยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกโอลิมปิกแข่งขันระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน โดยกลุ่ม C จะแข่งขันที่เมืองลอด ประเทศโปแลนด์ สุดท้ายเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า แข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคมเมืองหางโจวประเทศจีน ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ